ซูเปอร์คอมวิเคราะห์พรีเมียร์ลีก แมนยูจบแย่สุด Liverpool พลาดแชมป์ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายตารางพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบฤดูกาลได้อย่างแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ขณะที่ Liverpool จะพลาดแชมป์ เดอะซันรายงานซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายตารางพรีเมียร์ลีกหลังการแข่งขันเดินทางมาถึงนัดที่ 21 ของฤดูกาล จากการวิเคราะห์ปรากฏว่าปีศาจแดงกำลังจะพบกับฤดูกาลที่ยากลำบากภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากแม้ว่าทีมจะใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลเพื่อคว้าตัวนักเตะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลัดมุดห้อยลุน เมสันเมาท์ อังเดโอนานา ก่อนที่จะตกรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก ส่วนในพรีเมียร์ลีกชนะ 10 แพ้ 9 นัด และยิงได้เพียง 24 ประตูเท่านั้น จากการวิเคราะห์ปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบอันดับที่ 11 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ย่ำแย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยจะทำได้ที่ 51 คะแนน ขณะที่แชมป์พรีเมียร์ลีกยังคงเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีแนวโน้มว่าจะคว้าแชมป์สมัยที่ 4 ติดต่อกันจบที่
โดย
87 คะแนน ส่วนหงส์แดง Liverpool จะจบที่ตำแหน่งเพียงแค่รองแชมป์ มีแต้มตามหลังซิตี้อยู่ 3 แต้มเท่านั้น อาร์เซนอลจะจบอันดับ 3 ของตาราง ตามด้วยแอสตันวิลล่า มีแนวโน้มว่าจะคว้าโควตาลุยแชมเปี้ยนลีก ด้านสเปอร์จะเข้าวินอันดับ 5 ต่อด้วยเวสต์แฮม เชลซี นิวคาสเซิล ไบรตัน และวูฟแฮมตันตามลำดับ ต่อจากอันดับที่ 11 ของแมนยูจะเป็นฟูแลม นอตติงแฮมฟอเรสต์ และบอร์นมัธ โดยเอเวอร์ตันมีแนวโน้มจะรอดจากการตกชั้นการจบอันดับ
มี โดย
15 หลังจากเก็บ 10 แต้มในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ขณะที่คริสตัลพาเลซจบที่ 16 ปลอดภัยเช่นกัน ปิดท้ายทีมที่ตกชั้นได้แก่ลูตันทาวน์ เบอร์ลี และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตามลำดับ จุดนี้เราอย่างตึง คล็อปเผยปัจจัยสำคัญทำ Liverpool รั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก เจอร์เก้น คล็อปกุนซือ Liverpool เชื่อว่าการซื้อขายในตลาดซัมเมอร์ของพวกเขาคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดี และรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ หลังจบเกมที่บุกไปเอาชนะบอร์นมัธอย่างถล่มทลายถึง 4-0 โดยเจอร์เก้น คล็อปได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ที่ Liverpool พวกเขาทำงานเรื่องการย้ายทีมโดยวิธีการที่พิเศษกว่าทีมอื่น ต่อหน้าพวกเขาเราต้องคิดกัน 2 3 และ 4 ครั้งในการดึงผู้เล่นมาร่วมทีม คุณต้องมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าทุกอย่างจะออกมาดี ผมไม่คิดว่าการย้ายทีมครั้งสำคัญที่ผ่านมาของเราจะล้มเหลว บางคนอาจจะบอกว่าก็ดาร์วิน นูเนสไง ที่ย้ายมาแล้วยังโชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ แต่ผมจะบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่น ผมมีความสุขมากที่เขาอยู่กับเรา และไม่ใช่กับทีมอื่น ปีแรกเป็นเรื่องยากสำหรับเขา แต่เขาทำได้ประตูมากพอสมควร เจอร์เก้น คล็อปกล่าว